ยายมานาอีกแล้วมาหยอดของก็นี่ รดน้ำของ อันนี้หดบักอื้อปลูกไว้น้อยๆนี่ อื้อบักแตง หดไว้ก่อน เพิ่นเสียงมันแรงมันจะได้กินบ่เนี่ย โอ้ยแรงคักแรงนี่ ปลูกของไว้ก็สิหยอด ก่อน เอาน่ะ ถุงบักอื้อ อันนี้ก็บักอื้อ อันนี้ก็บักแตง มันจะได้กินบ่บู อันนี้ก็บักแตง อันนี้บักฮุ่ง เอาหดตามไว้ค่ะ ห้ามได้กิน อยากกินไว้บักฮุ่ง กำลังนี่ เบิ่งเบี้ยน้อยหน่อยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันจะได้กินบ่ น่านจะได้กินบ่เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอีกก่อนเด้อ เอาน้ำอีกก่อน เดี๋ยวหิวน้ำมาเทใส่บัวกัน ห่วยตั้งบัวจังไดสิอยู่ล่ะ ว่าสิได้กินบ่ หมดไว้ไปสั่นละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอน้ำใส่บัวกัน น้ำใส่บัวก่อนเด้อ เทน้ำใส่บัวตัก นี่เทน้ำใส่บัวหยอดไปไป เอาไปหุ้งอีกก่อนนี่ นี่หยอดกล้วยต้นนี้ก่อนกล้วยน้อย กล้วยเล็บมือนาง อ้าวหยอดบักหุ่ง ไปแต่กินห้ามได้กิน มันจะได้กินบูบู มันบ่เกิดดิ เขามีมันเยอะนี่ สองหลุมนี่บ่เกิด ไปหัวกลับขึ้นไปพุ่น มาหัวกลับขึ้นมา ของเก่านี่แหละ เอ้ยหยอดไว้ไปสั่นละ มันจะได้กินบ่ หยอดไว้มันจะได้กินบ่ แหงหยอดซุมือกันแหงซุมือ มันเป็นจังซี่วะ เดี๋ยวหดอีกก่อน เอาน้ำเทใส่บัวก่อน ว้าวหดกล้วยก่อนบัดนี้ หดกล้วยก่อน
เออเออ
หดต้นกล้วยก่อน ปลูกกล้วยไว้ ห้ามได้กิน ปลูกกล้วยไว้ปลูกทุเรียนไว้ ห้ามได้กิน ว้าว เอากล้วยนี่ออกนอกย่างหลายเลย เอา
กล้วยเล็บกล้วยเล็บมือนาง
ตัวเล็บมือนางตัวนี้
มาจากชุมพร
มาจากชุมพรตัวนี้กล้วยเล็บมือนางนี่ ป้าตัวคือหลายคักถึงเนาะต้นน้อยๆออกนอดีคัก ไปหดบักหุ่งไว้ อ้าว เอ้ยหดกินแบบแปลงกันล่ะ ห้ามแต่อยากได้กิน
ถือขูลงไปหนองน้ำซ้ำเบิดหาที่
ตักน้ำต่อเด้
อืม
ตักน้ำต่อกันเด้อ จัก คู่จักกะคู่ ตักน้ำต่อจักกะคู่ก่อน โอ้ยยายตักไหวบ่เด้อหือ ตักน้ำตักน้ำก่อนเด้อ โอ้ยถอดเกิบก่อนยางยาก ถอดเกิบก่อน โอ้ย คอยลงได้นี่ ลงบุบบุบบ่ได้ย่านล้ม อึบ อึบอึบอึบ
เอา
อึบ